อยากเตะสูงขึ้นทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ tutorial ในวันนี้วานจะมาอธิบายนะคะว่าทำอย่างไรเราถึงจะเตะสูงได้นะคะ เพราะว่ามีเด็กๆถามวานเข้ามาเยอะมากเลยว่า พี่ครับพี่คะหนูอยากเตะสูงๆทำยังไงคะ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ การเตะสูงนะคะ อันดับแรกสิ่งสำคัญคือการยืดขาค่ะ ซึ่งถ้ายืดขาก็มีทำคลิปสอนแยกไปแล้วนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้จะอธิบายอีกนิดนึงเพิ่มหน่อยนึงนะคะ เรามาดูท่าค่ะ ถ้าใครไม่เคยยืดขานะคะช้าๆก็อาจจะอย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะ ยืดช่วงในก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะยืดอย่างนี้นะคะ อันนี้คือแบบง่ายสุดนะ ยืดช่วงนี้นะคะ ขาหลังตึงหรือว่าจะขาหลังงอยืดอย่างนี้ก็ได้นะคะ พอได้แล้วเริ่มลงไปนะคะ เป็นท่านี้ นะคะ ก็คือส้นเท้าปิดนะ อย่าไปเขย่ง ถ้าเขย่งไม่ได้นะคะ ต้องส้นเท้าปิดนะคะ แล้วก็ขานี้ก็ต้องเหยียดตรง นะคะ เปลี่ยนข้างด้วยซ้ายและขวานะคะใครอยากได้มากไหนก็สไลด์ขาออกเลยนะคะกางไว้นะคะ ถ้าใครอยากได้มากๆเลยนะคะ แนะนำว่ากางลอยไว้แล้วเอามือไว้ข้างหน้าค่ะ วางแต่มือนะคะ มันจะทรมานมากตัวจะค่อยๆไหลลงไปเองนะคะ และถ้าใครโอเคละนั่งลงนะคะ อาจจะมีการนวดขานิดหน่อย มีการกดตัวซ้ายขวานะคะ หรือกดตรงกลาง อันนี้เป็นท่ายืดเบสิกของวานนะคะ ซึ่ง หลายๆ คนก็ทำอย่างนี้แหละนะคะ แล้วถ้าใครอยากได้การยืดด้านข้างแบบการเตะหลังการทำ side kick อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ฝึกท่านี้ค่ะ ยืดด้านข้างลักษณะนี้นะคะ ถ้าใครทำไม่ได้ไม่ต้องกังวลให้คุกเข่าอย่างนี้ก่อน ขาหลังคว่ำเท้าลงนะคะจากนั้นเอามือจับตรงกลางนะคะ แล้วก็ค่อยๆเหยียดขาหน้าออก ค้ำไว้เลยนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ใครได้แล้วก็ปล่อย ใครไม่ไหวแบบติดจริงๆก็อยู่แค่นี้อ่ะก็จับไว้อย่างนี้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ทีนี้นอกจากการนั่งยืดแล้ว การยืนยืดก็มีค่ะไปดูกัน ถ้าที่บ้านใครมีอะไรสูงๆแบบนี้นะคะ สามารถยืดได้ อย่างวันเมื่อก่อนไม่มียิมเนาะวันยืดกับเตียงสองชั้น เตียงสองชั้นมันจะเป็นแบบสูงประมาณนี้มันก็จะยกขาไปพาดนะคะ เราก็สามารถเอาขาไปพาดได้ เอาเท่าที่เราไหวก่อนนะ พาดแล้วก็ขาที่เป็นฐานก็ตึงขาที่ก็ตึงนะคะ แล้วก็กดตัวลงนะคะ นับไปสักสามสิบก็ได้สามสิบ สี่สิบได้หมดนะคะ ถ้าเรายืดยกปลายเท้าขึ้นนี่เป็นการยืดช่วงล่างฝั่งนี้ ทีนี้สำหรับ round kick ก็ให้บิดบิดฐานนะ ตอนนี้เท้าวันชี้ตรงไปข้างหน้า ขาก็บิดเหมือน round kick นะคะ หรือจะ side kick ก็ได้ เห็นไหมก็อยู่ลักษณะนี้นะคะ หรือใครจะ back kick ก็เริ่มหันหลังเลย มันก็จะอยู่ช่วงนี้ นะคะ ให้เราพยายามยืดให้รอบทิศนะคะ แล้วก็ทำทั้งซ้ายและขวา อย่างนี้ นะคะ ทีนี้ พอเรายืดอย่างนี้แล้ว มีวิธีการยืดโดยการเหวี่ยงขาเขาเรียก impact stretching นะคะเป็นการเหวี่ยงขาช่วยไม่ว่าจะเป็นการสวิงตรงเห็นไหมสวิงตรง หรือจะสวิงเฉียงข้างไขว้ก็ได้หรือจะเป็นการเตะหลัง อย่างนี้ก็ได้นะคะเตะหลังหรือเตะข้างขึ้น ลักษณะนี้ นะคะให้ลองฝึกทุกท่าเลยนะคะการเหวี่ยงทำให้ขาเรามันยืดได้ดีมากขึ้น และก็ทีนี้มาดูวิธีการต่อไปกัน วิธีการต่อไปให้หากำแพงมาช่วยนะคะจับกำแพงไว้นะคะแล้วเหยียดขาออกถ้าเราอยากจะเตะอย่างเช่นเราคลิกเนาะให้เราหันขาเป็นท่าราวเลยนะคะค้างไว้เลยแล้วก็ยกขึ้นลงลักษณะนี้ อาจจะปวดตรงนี้หน่อยถ้าใครไม่เคยทำนะคะหรือใครยืดไม่ได้จริงๆเลยอาจจะอยู่แค่นี้ ไม่ว่ากัน ได้จังหวะแล้วเหวี่ยงสูงขึ้นจังหวะมาเหวี่ยงสูงขึ้นนะคะทำอย่างนี้บ่อยๆมันจะเป็นการฝึกทั้งกล้ามเนื้อด้วยนะ คือไม่ใช่แค่เฉพาะยืดเหยียดนะกล้ามเนื้อก็ได้ฝึกด้วยดูนะคะแล้วก็จะเหวี่ยงอย่างนี้ นะคะขึ้น ขึ้น ขึ้นอันนี้ได้ทั้งกล้ามเนื้อด้วยนะคะแล้วก็ได้ทั้งการยืดเหยียดขาด้วยได้สองเด้งเลยนะคะฝึกทั้งซ้ายและขวานะคะใครค้างอย่างนี้ได้ก็ค้างไป ยกขึ้นลงขึ้นลงหรือเหวี่ยงสูงขึ้นเหวี่ยงสูงขึ้นได้หมดนะคะหรือจะเหวี่ยงหน้าก็ได้กำแพงก็มีก็พิงไปก็เหวี่ยงขึ้นอย่างนี้ นะคะมันจะได้การ กล้ามเนื้อจากการค้างขาแล้วก็การเหวี่ยง เป็นการ impact stretching ช่วยให้เรา ยืดเหยียดขาได้ดีขึ้นนะคะหรือใครจะ back back kick ก็อยู่อย่างนี้ ก็อยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะฝึกได้หมดนะคะอย่าลืมนะเห็นไหมวิธีการที่มันบอกไปมีการ นั่งยืดขามีการยืนยืดขามีการจับเตะขานะคะแล้วก็มีการยกขาอย่างนี้ไว้นะคะจากนั้นก็ฝึกเตะดูนะลองหาเป้าหรือถ้าเป็นกระสอบทรายดูลำดับว่าอ่าลองเตะต่ำก่อนอ่าลองเพิ่มสูงขึ้นซิอ่าวันนี้สูงอีกอย่างเงี้ยเราก็จะพัฒนาการเตะของเราไปเรื่อยๆนะคะทำให้มันสูงขึ้นได้ และมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ วิธีนี้ถ้าใครไม่มีกล่องเหมือนวานนะคะให้ใช้เป็นเก้าอี้ก็ได้แต่ขอเก้าอี้แบบว่าที่เป็นพลาสติกอะไรก็ได้ที่มันไม่บาดเจ็บนะแล้วก็จะมีการเหวี่ยงขาข้ามเห็นไหมเนี่ยเหวี่ยงไปกลับ นะคะได้ทั้งราวทั้งฮุกเลยนะคะอยากสูงแค่ไหนก็ลองดู นะคะเปลี่ยนข้างด้วยไป และกลับ นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยฝึกขาตัวเองให้เหวี่ยงการเตะสูงขึ้นและนี่ก็เป็นคำแนะนำจากวานนะคะในการฝึกเตะให้สูงขึ้นในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีการในวันนี้นะคะ มีทั้งการยืดการเตะ การโฮขา การเตะข้ามสิ่งของนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ช่วยให้เราเนี่ยเตะได้สูงขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถทำทั้งหมดได้ ก็อาจจะแบ่ง วันนี้ขอนั่งเหยียด วันนี้ขอยืนยืด วันนี้ขอยืนเตะนะคะ แบ่งเป็นวันๆไปก็ได้ ไม่ต้องทำทีเดียวนะคะ ก็ ทุกคนก็ลองไปฝึกกันดูนะ แล้วมันก็หวังว่าทุกคนจะทำได้นะคะ สามารถเตะสูงขึ้นได้ทุกคนเลยนะคะ คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะ กด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ